สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการ NBT รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ วันนี้อยู่กับคุณพัชระดวงสูงเนินและดิฉันวารีสนอวาทีค่ะ
ครับคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามรับชมรายการของเรานะครับได้หลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทางทีวีดิจิทัลนะครับก็กดไปที่หมายเลข สิบเอ็ด NBT ที วี อีสานหรือจะรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ก็ไปที่เพจ Facebook ครับ NBT UBON หรือว่าใครไม่สะดวกรับชมสดๆนะครับก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังของเรานะครับได้ที่
ค่ะ
YouTube ครับ NBT สิบเอ็ด UBON ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับข่าวสารในเรื่องต่างๆนะคะ ถือว่าในช่วงนี้นะคะ เทศกาลที่สำคัญ
ครับ
ของทางจังหวัดนครพนมนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการบวงสรวงพญาศรีสัตนคราช
อืมก็เป็น
ซึ่งเขามีการจัดเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยนะคะ
ใช่ครับซึ่งก็ตอนนี้เริ่มมาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับซึ่งแต่ละคืนเขาก็จะมีกิจกรรมที่เป็นการรำบวงสรวงในทุกคืนทุกคืนที่เขาบอกว่ารวมนางรำนะครับเจ็ดร้อยคนเลยนะต่อวันนะครับเขาก็จะมีอย่างนี้ไปจนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ แล้วเขาก็จะแบ่งด้วยเหมือนวันวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นวันแรกพิธีเปิดนะคะ ก็จะมีการรำแล้วก็รวมพลคนเกิดวันอาทิตย์อ่าไล่มาเกิดวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันพุธ
อืมอ๋อ ก็คือแต่ละวันจะเป็นการรวมพลของแต่ละวันซึ่งเขามีการจัดจัดงานนะครับเจ็ดวันด้วยกันเลยตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับจนถึงวันเสาร์แต่ละวันก็จะมีการรวมพลใครสนใจวันไหนก็สามารถไปร่วมกันได้นะครับจัดงานวันไหนรายละเอียดรายละเอียดจะเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะอ่ะ
ใช่ค่ะ อืม จนถึง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เข้าเรื่องเลยนะครับที่จังหวัดนครพนมซึ่งวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ได้เป็นการรวมพลคนเกิดวันจันทร์นะครับรำบวงสรวงพญาศรีสัตนคราชปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับคืนที่สองซึ่งก็มีแขกรับเชิญด้วย
อืม
นะครับนั่นก็คือน้องอีฟครับไอวรินทร์ชื่นชอบร่วมรำบวงสรวงท่ามกลางนะครับสายฝนที่มีการโปรยปลายลงมาอย่างเล็กน้อยนะครับวันจันทร์ที่แปดกรกฎาคมนะครับเวลาประมาณ
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะครับริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอเมืองนครพนมนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับเป็นประธานในพิธีประจำวันจันทร์นะครับพร้อมด้วยนายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนายอำเภอเรณูนครหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนประชาชนนักท่องเที่ยวและแขกรับเชิญพิเศษนะครับคุณอีฟไอวรินทร์ชื่นชอบร่วมขบวนแห่เครื่องบูชาพญาศรีสัตนคราชจากบริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยถนนนิตโยครับมายังบริเวณพิธีหน้าลานพญาศรีสัตนคราชนะครับประกอบพิธีบวงสรวง จากนั้นครับได้ร่วมกันบวงสรวงพญาศรีสัตนคราช โดยมีคณะนางรำจากอำเภอเรนูนครนะครับ นางรำชนเผ่าผู้ไทย บ้านนาบัวนะครับ นางรำจากชมรมบ้านเหนือบ้านใต้ นางรำจากชมรมฟ้อนรำสีโคตรบูรณ์นะครับ แขกรับเชิญสุดพิเศษน้องอีฟไอวรินทร์ชื่นชอบนะครับ ดารานักแสดงรวมกว่า เจ็ดร้อย ชีวิตนะครับ ร่วมกันรำบวงสรวงท่ามกลางบรรยากาศที่มีฝนโปรยปลายเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ อืม
ในการรำบวงสรวงพญาศรีสัตนคราชคืนที่สองนั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งวันที่สองนะคะ คืนที่สองก็คือรวมพลคนเกิดวันจันทร์
ครับ
โดยงานบวงสรวงพญาศรีสัตนคราชนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อยู่บนจอตอนนี้นะคะ เขาจัดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นปีที่เก้าแล้วนะ
อืม
ค่ะ โดยทางจังหวัดนครพนมค่ะ ได้มีการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน รวมถึงประชาชนนะคะ จัดขึ้น ซึ่งในปีนี้นะคะ เขาก็มีการจัดขึ้นในห้วงของวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม ที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะคะ ก็คือริมฝั่งแม่น้ำโขงนั่นเอง เพื่อเป็นการสืบสานนะคะ ในเรื่องของตำนานความเชื่อความศรัทธา ชาวลุ่มแม่น้ำโขงที่มีต่อองค์พญานาค ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดติเมตร
เรียกได้ว่าสูงที่สุดเลยไหม
สวยที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุด โดยเขาบอกเลยว่า